บ่ว่าเขาสิเป็นไผเฮ็ดผิดซ้ำใดมึงกลับมาคว้าขากู โอ้ยบักปอบเลยมันโทษมากว่ะ อุ๊ยไอ้เต้าหนุ่ม จี ไอ อ่า ฮัลโหลค่ะเบฟ
ฮัลโหลครับเตงทำอะไรอยู่อ่ะ
อืมเขาก็จะออกไป เดินเล่นกับสุนัขที่ หมู่บ้านเขาค่ะที่ลอนดอนนะคะ
เอ้า อยู่ลอนดอนแบบนี้แล้วพรุ่งนี้จะมาหาเขายังไงอะเตง
โอ้ย เขาลืมไปเลยอ่ะตอนเย็นเขามีไฟบินไปที่อังกฤษด้วยอะค่ะ
อังกฤษเหรอครับ
ค่ะ
งั้นเราต้องยกเลิกใช่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะ บินตอนเช้าไปหาตัวเองนะ
อ๋อ
เขาจะพาไปล่องเรือที่ ที่พัทยาแล้วก็จะเอาเรือสปีดโบ๊ทของ daddy เขาไป
แล้ว นี่แคนดี้อ่า จะขี่รถอะไรมาครับจะได้
เขาจะขี่เอ่อเบนซ์เมซิเดสเบนซ์ไปค่ะ
ขี่รถ มีเดินเบนซ์เหรอครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมสีอะไรครับ
สีดำนะคะ ดำแดงค่ะเขาไม่ค่อยได้ขี่หรอกตัวเอง
อ๋ออ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับบุ้งกี่เอ้ยแคนดี้ครับ
ค่ะ อุ๊ยคือปวดตัวแถวะ โล่ง นัดมาหม่องใดของมันวะมีแต่ป่ามีแต่ดงบักปอบนี่ ปวดขี้สิไปหาเข้าห้องน้ำทางไหนดีวะ ฮัลโหล daddy ถึงแล้วค่ะ อืมทำไมที่นัดกันมาทำไมมันแบบ มีแต่ป่าค่ะน่ากลัวมากเลย ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปรอที่ตรงนัดพบเลยนะครับที่ปัก อ่า จี พี เอส ให้อะครับ
โอเคค่ะ
นี่มายังไงครับเนี่ย
เขาขี่เครื่องบินเจ็ตมาแล้วก็ขับ ขับ Mercedes Benz มาค่ะ
อ๋อ โอเคครับเจอกันนะครับน้องแคนดี้
ค่ะ เสร็จกูได้ผัวแท้ <laughs> คือลองจ้องแถววะคนสิว่าเห็นติ
มาละตี ตาย <laughs> เป็นยังไงล่ะมึงดูถูกกูวะติ สมใจกูแล้ว คอยเป็นผีเฝ้าน้ำไป
Hey guys, my I am Candy Candy Piatap. Oh my gosh. ตอนนี้ I am อยู่ลงมาจากลอนดอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไป Speedboat อยู่ที่โอ๊ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ๊ย
ขอโทษครับป้าป้าขอโทษครับ
ป้าพ่อมึงเสียไปนอก
ผมขอโทษครับป้าเดี๋ยวผมชดใช้ให้นะครับป้า
ขอโทษเหรอ มึงกินข้าวกูกูถึงจะให้อภัยมึง <laughs> ไอ้โง่ เอาไปกินซะ เฮ้ยวันนี้วันซวยอะไรของฉันเนี่ย ไปโหลดแอปหาคู่ปัญหาผู้ดีกว่า บักปึกเอ้ย เสือตัวละเศร้าบาทกับเสือกู
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ มันจำเป็นต้องด่าเฮาคือหมูคือหมาขนาดนี้เลยบ่ อย่าให้กู มีเงินมีทองคือมึงแล้วกัน กูสิจัดการมึงเอง
มึงขากูได้ กูก็ขามึงได้คือกัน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 
ใช่หรือเปล่า มันตามกูมาฮอดนี่เลยเปล่าวะ ก็ไม่มีนะ แม่นะแม่ บอกว่าย่าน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 ผีย่านผีก็บ่เชื่อให้มาเอากงเฟื่องให้มาเอาหยังบ่รู้ ถ้ากูเจออีผีอุปโลกตัวนั้นนะกูจะประกอบซ้ำหัวมันหมด เฮ้ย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  เฮ้ย ใครทำอ่ะ ไปเฮ็ดไปสิอยู่ก็อยู่เลยกูบ่อยู่แล้ว อย่าผีบ้าหนาอุปโลกนายญาติครับ
สิหนีไปไส
เฮ้ยตัวยังเอ้ยอ๋อ อย่ากูไม่ได้ทำมึง กูขอโทษ มึงตายเอง ผีบ้า มึงตามกูไม่ทันหรอก ผีกระจอก
มึงท้ากูใช่ไหมท้า
ขับมาเร็วขนาดนี้เขาสิตามกูบ่ทันดอกเนาะอีห่าขาสั้นนั่น
สมใจกูแล้วสมใจกูแล้ว มา
ป้าผมขอโทษครับป้าผมขอโทษ
กูว่าให้มึงแต่มึงเอิญว่ากูว่าป้ามึงตาย โอ๊ยนะ ไม่ใช่เดินเป็นก็ได้ ตายซะมึง ตำมาเล่นออกมาหาไก่กูแห้งมึง บ่ว่าเขาจะเป็นไผเฮ็ดผิดซ้ำใดมึงก็บอกว่ามึงก็บอกว่า